ผมมีเรื่องที่อยากจะมาเล่าให้ท่านผู้ติดตามของผมนะหรือว่าพ่อยกแม่ยกของผมที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง คลิปวิดีโอของผมอยู่ หรือว่าเรื่องราวของผมที่กำลังจะเสนอ ในแต่ละคลิปนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเคยสงสัยไหมครับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย หรือ เทพ หรือว่า สิ่งที่เรานับถือกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเทพพระศิวะ อย่างผมยกตัวอย่างเทพพระศิวะ พระพิฆเนศ หลวงปู่ทวด แล้วก็ พระมหากษัตริย์ รวมถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยที่อยู่แต่ละที่แต่ละหนแต่ละแห่งนะครับ รวมถึงที่ผมจะยกตัวอย่างก็คือพระศิวะ แล้วก็พระแม่อุมาเทวี รวมถึงพระพิฆเนศเนี่ยที่จะเห็นกันเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ แทบจะทุกวัดเลยนะครับ รวมถึง ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็เทวดาอารักษ์ต่างๆเนี่ยนะครับ มีทุกที่เลย ทีนี้คือผมมาอธิบายให้ฟังก็คือว่าหลายคนเนี่ยอาจจะตั้งข้อสงสัยหรือว่าตั้งคำถามขึ้นมาว่า ทำไม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมพูดมาเมื่อกี้หรือว่าอื่นๆที่ยังไม่ได้เอ่ยถึงเนี่ยนะครับเขา มีแค่ คนเดียวหรือว่าตนเดียวหรือว่าท่านท่านเดียวนะครับ แล้วจะ ไป ปกปักรักษา ผู้คนทั่วทั้งแผ่นดิน ทั่วทั้งประเทศได้ยังไง เพราะว่าเทพ บางท่านเนี่ยนะครับ เทพบางองค์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางท่านหรือบางองค์เนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยที่นับถือกันครับ มีหลากหลายประเทศมากนะครับ อันนี้ก็ ยกตัวอย่างแค่อย่างพระศิวะใช่ไหมครับ แล้วก็พระพิฆเนศเนี่ยแทบจะเห็นทุกวัดเลย แล้วก็ทุกจังหวัดนะครับ แล้วก็ หลายประเทศนะ ที่มีนะครับ โดยเฉพาะประเทศอินเดียเนี่ยนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ ผมก็เลยมาอธิบายให้ผู้ติดตามของผมเนี่ยเข้าใจนะครับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ ก็มีอยู่แค่องค์เดียว อย่างพระศิวะก็มีอยู่แค่พระศิวะองค์เดียวนะครับ พระพิฆเนศก็มีแค่องค์เดียวเหมือนกัน ทีเนี้ยเขาจะ รับรู้ยังไงในเวลาที่คน ทั่วทุกสารทิศนะ ไปขอพรไปกราบไหว้นะครับ หรือว่าไป บอกกล่าวอะไรท่านสักอย่างหนึ่งในตามสถานที่ต่างๆ ที่มีรูปปั้น ของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นๆอยู่นะครับ คืออันเนี้ยแฟนเก่าของผมนะครับ ก็เคยพูดเอาไว้นะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกที่เลย โดยเฉพาะวัดเนี่ยนะครับ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เยอะมากนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับตามสภาพวัดเหมือนกันว่าบางวัดเนี่ยก็เยอะนะบางวัดก็น้อยนะครับ แต่ทุกที่รวมๆแล้วก็มีนะครับ อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วไป เช่น พระพุทธรูปอย่างเงี้ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างที่เรานับถือกันอยู่ในศาสนาพุทธเนี่ยนะครับ มีพระพุทธรูปแทบทุกหนทุกแห่งเลยนะครับ แต่ก็จะมีบางแห่งที่ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ที่แฟนผมเห็นเนี่ยนะครับ เขาจะเห็นนะครับเป็นมนต์นะครับ เป็นมนต์ที่ ไม่รู้ใครเอามาใส่ไว้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นมนต์ที่พระเกจิไปนั่งปลุกทรงปลุกเสกอะไรกันไม่ใช่นะครับ ก็ไม่รู้ว่า เป็นสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติหรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีเทวดาอารักษ์ทั้งหลายแล้วก็ผู้ที่อยู่เหนือกว่าเทพเทวาทั้งหลายเนี่ยมาปกปักรักษานะครับณสถานที่แห่งนั้นนะครับ หรือวัดวัดนั้นนะครับที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับนั่นแหละก็คือว่าเขาจะมีมนต์นะครับ มีมนต์ครอบ พระพุทธรูป องค์นั้นไว้นะครับแล้วก็ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือธรรมชาติที่อยู่เหนือกว่าเทพนั้น ก็จะมาปกปักรักษาดูแลคุ้มครองป้องกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานที่แห่งนั้นนะครับจะมีกี่ท่านนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็มีแค่2ท่านนะครับอย่างน้อยๆน้อยสุดเลยนะ2ท่านขึ้นไปนะครับบางที่นี่ที่แฟนผมไปเห็นเนี่ยมี10 20ก็มีบางทีก็เป็นร้อยก็มีบางที่นะครับก็ขึ้นอยู่กับสถานที่นั้นๆเหมือนกันอันนี้ย้อนกลับมาเรื่องเทพ พระศิวะแล้วก็เทพพระแม่อุมารวมถึงพระพิฆเนศด้วยนะครับ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างแค่พระศิวะนะครับ ก็ เหมือนกันนะครับเขาจะ รับรู้หมดนะครับถ้าเกิดว่าเราไปขอพรเนี่ยไปกราบขอพรเอ่ยไปบอกกล่าวอะไรท่านเอ่ยให้ช่วยเรื่องกิจการงานต่างๆอะไรเอ่ยนะสุดท้ายนะผมก็ขอวงเล็บไว้ก่อนว่าถ้าไม่เหนือบ่าฝ่ากรรมนะครับเขาก็ช่วยได้นะครับแต่ถ้ามันเป็นกรรมของผู้ที่คนไปขอควรที่จะได้รับ หรือว่าควรที่จะเป็นไปหรือว่าไม่ได้รับเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกรรมกรรมนั้นของบุคคลคนนั้นนะครับว่า จะเป็นไปในตามที่ขอหรือไม่นะครับอย่างเขากำหนดมาว่าจะต้องลำบากไปตลอดชีวิตนะครับไม่ว่าเทพองค์ใดก็ไม่สามารถช่วยท่านได้ตรงนี้ก็ต้องทำความเข้าใจในเรื่องวาระของกรรมของตัวเองที่ได้ก่อเอาไว้ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับคือเทพพระศิวะเนี่ยนะครับอย่างมีรูปปั้นเนี่ยทุกที่ทุกหนทุกแห่งเลยคนทั่วทุกสารทิศเนี่ยก็ไปขอพรเอ๊ะท่านจะรับรู้ได้ยังไงนะครับคือท่านจะสร้างตัวแทน ไว้นะครับสร้างตัวแทนไว้ สร้างตัวแทนสร้างตัวแทนไว้แต่ละที่แต่ละที่นะครับ พอเวลามีคนไปขอนะครับถ้าเรื่องปกติทั่วไปที่ตัวแทนของท่านนะครับสามารถกระทำได้นะครับหรือตัดสินได้นะครับ ตัวแทนของท่านก็จะอำนวยอวยพรให้นะครับแค่นั้นเอง ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องที่มันหนักหนาสากันหรือว่าเรื่องมันใหญ่เกินตัวไปเนี่ยนะครับตัวแทนก็จะรายงานไปหาองค์เทพที่เป็นตัวจริงนะครับให้รับรู้ว่าในสิ่งที่ บุคคลคนนี้หรือว่าสถานที่นี้นะต้องการสิ่งไหนแบบไหนอย่างไรมันเกินความสามารถที่ตัวแทนเขาจะตัดสินใจได้ก็ รายงานไปที่ องค์เทพพระศิวะหรือว่าตัวจริงนะครับให้รับรู้ว่าใน วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นมันมีเรื่องอะไรก็เท่านั้นเองนะครับ ในกรณีที่ งานใหญ่ๆพิธีกรรมใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เทพ ตัวจริงนะครับเขาก็จะ มาร่วมงานอย่างเช่นงานบวงสรวงใหญ่ๆประจำปีอย่างเงี้ยประจำปีประจำประเทศที่จัดขึ้นมาใหญ่ๆอย่างเช่น งานกราบไหว้พระศิวะหรือว่าพระแม่อุมาเทวีรวมถึงพระพิฆเนศเนี่ยนะงานแห่พระพิฆเนศไปอาบน้ำอะไรเงี้ยตามที่ประเทศอินเดียที่เราเคยรู้จักเคยเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับนั่นคืองานใหญ่ๆแบบนั้นตัวจริงเขาก็จะมานะครับแล้วมันก็มีเรื่องเล่าด้วยนะครับในต่างประเทศประเทศอินเดียเนี่ยเกี่ยวกับพระศิวะหรือว่าพระพิฆเนศเนี่ย มีคนเคยไปเห็นนะครับก็ไปกราบไหว้ปกตินี่แหละเป็นรูปปั้น เป็นปูนปั้นปกติเนี่ยนะครับแต่ว่า คนที่ไปเห็นน่ะก็จะมีทั้งคนเห็นและคนไม่เห็นนะครับ คนจะไปเห็นก็เห็นเป็นช้างนะครับเป็นช้างเหมือนที่เราเห็นนั่นแหละครับเป็นช้างเป็นเด็กเป็นคาบเด็กบ้างคาบผู้ใหญ่นะครับคาบผู้ใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นประมาณ20กว่าขึ้นไป ตัวเป็นคนหัวก็เป็นช้างนะครับก็จะทำให้เห็นอยู่ประมาณสักพักหนึ่งนะครับพอทำให้เห็นประมาณสักพักหนึ่งก็หายไปนะครับคนอินเดียเขาก็มีความเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แน่นอนนะครับ แล้วก็ ตัดภาพมาที่ประเทศของเรานะครับก็อย่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชใช่ไหมครับอันนี้คือผมไม่ได้เอาเบื้องสูงมาหมิ่นนะครับผมมาพูดตามที่แฟนผมไปเห็นมานะครับแล้วก็ผมก็มาเป็นกระบอกเสียงมาพูดบอกต่อสำหรับท่าน หลายๆคนนะครับที่เกิดข้อลังเลสงสัยแต่ไม่กล้าถามนะครับไม่กล้าถามเพราะเกรงกลัวว่าจะลบดูหมิ่นนะครับคลิปนี้ผมหวังว่านะครับคงจะได้มาตอบโจทย์ นะในสิ่งที่ท่านลังเลสงสัยมา นมนานนะครับ อย่างองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยทุกที่ทุกวัดเลยนะครับแทบจะทุกวัดทุกที่ทุกหนทุกแห่งเลยนะครับ ที่จะมีอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ย ตั้งอยู่ ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างเพื่อให้ผู้คนนะครับปุถุชนคนรุ่นหลังๆเนี่ยนะครับน้อมระลึกนึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์มีต่ออาณาประชาราษฎรนะครับปลดแอกจากกรุงหงสาวดีอันนี้คือประวัตินี้ก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมคงไม่ต้องไปพูดย้ำก็เหมือนกันนะครับก็จะสร้างตัวแทนไว้นะครับพระองค์ก็จะสร้างตัวแทนไว้ อย่างงานใหญ่ๆเนี่ยพระองค์ก็จะมาด้วยตัวพระองค์เองนะครับส่วนตัวพระองค์ไปประทับอยู่ไหนในระหว่างที่สร้างตัวแทนไว้นะครับก็จะไปประทับอยู่ในยุคของท่านนะครับยุคของพระองค์นะครับ ยุคของพระองค์ถ้าเกิดว่ามีเรื่องใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นวันกองทัพไทยวันที่18มกราคมกองทัพไทยแต่ว่าวันที่จริงแล้วก็คือว่าไม่ใช่วันที่18ตามตำราที่ผมได้เคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนๆนะครับคือตามตำราที่การจดบันทึกเอาไว้นั้นนะคือวันจริงคือวันที่19นะวันชัยชนะวันที่ต่อสู้กันได้แล้วก็ได้รับชัยชนะ นะศึกยุทธหัตถีอย่างที่คนเข้าใจนะครับวันที่18เป็นวันเตรียมการนะครับเป็นวันที่พระองค์เตรียมการวันที่19เนี่ยก็คือวันสู้วันรบชัยชนะกันจริงๆ คือวันที่19มกราคมของทุกๆปีนะครับคือวัน กองทัพไทยหรือว่าวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นชนะศึกมังมหาอุปราชของพม่าใน ยุคนั้นนะครับพระองค์ก็ได้สร้างตัวแทนไว้เหมือนกันนะครับสร้างตัวแทนไว้แล้วก็ เวลามีงานใหญ่ๆอย่างวันกองทัพไทยเนี่ยพระองค์ก็จะมานะครับ แฟนผมก็จะเห็นเป็น เป็นพระมหากษัตริย์หรือเปล่าอันนั้นก็คือก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแต่ถ้าพูดตามหลักจริงๆแล้วก็คือว่าที่แฟนผมพูดก็คือว่าก็เห็นนะครับเห็นพระมหากษัตริย์ มาดู ในพิธีกรรมใหญ่ๆนะครับที่จัดขึ้นในวันนั้นนะครับมาดูนะครับมาเสด็จมาด้วยพระองค์เองแล้วก็ทหารติดตามมาด้วยนะครับอันนี้ก็จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านแล้วกันนะครับอันนี้ผมพูดตามที่แฟนผมเล่าให้ผมฟังนะครับเนาะเพราะว่าผมก็ถามเหมือนกันว่าเนี่ยอย่างวันกองทัพไทยอย่างพิธีกรรมบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นวันกองทัพไทยที่ผมพูดถึงหรือว่าพิธีกรรมบางอย่างรวมถึงการบวงสรวงทวยเทพเนี่ยพิธีกรรมใหญ่เนี่ย มีจริงไหมเทพมาจริงไหมอัญเชิญมาแล้วมาจริงไหมแบบเนี้ยแฟนผมเป็นคนเห็นอยู่แล้วอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะครับเขาบอกว่ามีนะครับมานะครับอย่างถ้าเป็นงานพิธีกรรมเล็กๆเนี่ยนะครับถ้าคนตั้งใจจริงๆนะอันนี้คือกรณีที่ตั้งใจจริงๆเนี่ยก็คือว่าตัวแทนก็จะ มาดูนะครับมาดูมาอำนวยอวยพรให้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะวงเล็บด้วยคำว่าถ้าไม่เกินแรงบ่าแรงกรรมนะครับ ท่านก็จะได้สิ่งนั้นไปตามที่มาขอพรนะครับอันนี้คือมาอธิบายให้เข้าใจนะครับคงจะหายความสงสัยกันลงไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับในกรณีที่แบบว่า ตรงนั้นก็มีพระพิฆเนศตรงนั้นตรงนี้นะครับก็มีเทพองค์นั้นเทพองค์นี้รวมถึงพระศิวะพระแม่อุมาเทวีรวมถึงองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยนะครับแล้วท่านจะมาดูคนทั่วทุกสารทิศยังไงนะครับเมื่อสิ้นพระชนไปแล้วหรือว่าดับขันไปแล้วเนี่ยนะครับ ด้วยความที่เป็นกายทิพย์เนี่ยเขาสามารถรับรู้ได้นะครับแล้วก็สามารถ สื่อถึงกันได้หมดนะครับนั่นเป็นโลกของวิญญาณไปแล้วนะครับถ้าเป็นคนเรานี่ก็อาจจะ ฟังดูแล้วก็อาจจะสับสนหน่อยนะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้นำมาเสนอ ให้กับท่านผู้ฟังนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังในคลิปของผมอยู่ นะครับก็จบไปแล้วในคลิปนี้นะครับตกหล่นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยถามไถ่กันได้นะครับตรงนี้ผมไม่ปิดกั้นอยู่แล้วนะครับแต่ก็ใช้คำพูดคำจาให้สุภาพก็แล้วกันนะครับเท่านั้นเองทีนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับ ทุกท่านเคยเห็นคนท้องไหมคนที่อุ้มท้องอยู่ นะครับแล้วเขาก็จะชอบเอาเข็มกลัดใช่ไหมครับ ไปปักใส่เสื้อ ที่ท้องตัวเองหรือบริเวณใดบริเวณหนึ่งนะครับในร่างกายของตัวเองนะครับ สมัยนี้นะครับ เขามีความเชื่อว่าเอาไว้ป้องกัน ภูตผีปีศาจใช่ไหมครับในสิ่งที่ทุกคนเข้าใจกันดีนะครับเข้าใจกันอยู่ ทีนี้ ไอ้ความเชื่อแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังจาก ตำราที่ จดบันทึกเอาไว้รวมถึงแฟนเก่าของผมนะครับที่สื่อสารกับ บรรพบุรุษยุคนั้นได้นะครับแล้วก็สื่อสารกับโลกวิญญาณได้นะครับว่าพิธีหรือว่าเรื่องแบบนี้นะครับมันเป็นกุศโลบาย หรือมันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับผมจะมาพูด อธิบายให้ผู้ติดตามของผมเนี่ยนะครับหรือผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังเนี่ยที่ยังลังเลสงสัย กับการกระทำแบบนี้เนี่ยนะครับที่ทำต่อๆกันมาเนี่ยปัจจุบันก็เห็นนะคนท้องนี่ใส่เยอะเลยใส่เข็มกลัดนะครับ คือมันเป็นอย่างนี้ครับอันนี้คือผมพูดตามตำราแล้วก็ตามที่แฟนผมไปสื่อสารกับคนยุคเก่านะครับ คือเขาจะ ถ้าคนอุ้มท้องเนี่ยเขาจะเอาเข็มหรือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้เป็นหนามตามธรรมชาตินี่ได้หมดเลยหนามหวายหนามอะไรได้หมดเลยนะครับให้ เอามาสักพอประมาณนะครับเอามาสักพอประมาณ แล้วก็อะไรก็ได้นะครับที่เป็นเหล็กแหลมๆนะเป็นแหลมๆเป็นเข็มเป็นแทงแหลมๆนะครับก็เอาลักษณะแบบนี้แล้วกันเนี่ยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยนะ เอาไปให้อาจารย์คนนั้นหรือว่าเอาไปให้พระองค์นั้นคนที่มีวิชาอาคมปลุกเสก นะครับแล้วก็พอปลุกเสกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอาไปให้คนท้องนะครับ ใส่ผ้ากัดผ้าไว้ แบบนี้นะครับกัดลายขวางนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยเอาแล้วท่านคมเนี่ยมันจะไม่ปักเหรอนะครับไม่ปักนะครับไม่ปัก เนี่ยกัดลายขวางแบบนี้นะครับ นี่ท้องตัวเองก็กัดตรงไหนก็ได้ในบริเวณนี้นะครับในร่างกาย นะครับ แล้วก็ หลายคนอาจจะสงสัยว่า มันก็จะต้องมีเวลาหรือว่ามีช่วงมีตอนที่เราไม่ได้ใส่ผ้าอยู่ตลอดเพราะว่าเราจะต้องไปอาบน้ำใช่ไหมคนท้องจะต้องไปอาบน้ำไปเข้าห้องน้ำบ้างนะครับมีการถอดผ้าเปลี่ยนผ้านะครับ นอกจากเข็มหรือว่าหนามหรือว่าของแหลมคมต่างๆเนี่ยที่เอาไปให้อาจารย์เนี่ยปลุกเสกเนี่ยนะครับ คืออย่างน้อยๆเนี่ยนะครับในกรณีที่ว่า อยู่บ้านอยู่เรือนเคหสถานต่างๆเวลาคนท้องจะไปอาบน้ำเนี่ยนะครับ ก็ให้ถือมีดไปด้วยนะครับถือมีดเอาไปวางไว้ข้างๆไว้ใกล้ตัวไม่ใช่ว่าถือไปด้วยอาบไปด้วยนะเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดอีกนะครับก็คือถือมีดไปวางไว้ใกล้ๆตัวหาของมีคมไปนะครับเอาไปวางไว้ใกล้ๆตัวนะให้ทำแบบนั้นเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะใน เรื่องแบบนี้ทำไปเพื่ออะไรนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือปากคนท้องเนี่ย จะศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ถ้าได้สาปแช่งใครเนี่ยมันจะไวนะครับมันจะไวแล้วก็ชิบหายไววอดหมดเลยนะครับ ตามที่ บรรพบุรุษของเรานะครับจากการจดบันทึกรวมถึงแฟนผมที่ได้ไปสอบถามนะเกี่ยวกับโลกวิญญาณเนี่ยนะครับอันนี้จะตรงกันหมดเลยทุกยุคทุกสมัยนะครับคือบรรพบุรุษของเราก็มีความเชื่อแบบนั้นมาจวบจนปัจจุบันนี้ก็ทำต่อๆกันมาแต่ผมไม่รู้นะครับว่าคนปัจจุบันเนี่ยเขา มีความเข้าใจตรงกันกับสิ่งที่ผมพูดหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่ลังเลสงสัยนะครับก็มาฟังในสิ่งที่ผมอธิบายนะทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พูดมาไอ้ที่เป็นแหลมๆเป็นหนามเป็นเหล็กเป็นอะไรเนี่ยรวมถึงมีดเวลาเข้าไปอาบน้ำหรือว่าไปใช้ชีวิตอยู่ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยในกรณีที่เราไม่ได้กัดอันนี้อยู่ตลอดเวลาเราจะต้องหา ของที่เป็นของแหลมคมนะครับไอ้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็คือว่าถ้าให้ดีนะครับก็เอาของแหลมคมพวกนั้นหรือว่ามีดหรือว่าสิ่งนั้นน่ะเอาไปให้ครูบาอาจารย์ปลุกเสกนะครับจะดีขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับก็จะดีขึ้นมาหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอาจารย์ล่ะนะครับเอาอะไรก็ได้ที่เป็นแหลมแหลมแหลมหนามนะครับ ไปกัดไว้นะครับอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับเพื่ออะไรนะครับย้อนกลับไปในเมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมต้องขอพูดเลยว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ย ผีนะครับเยอะมากแล้วก็ปอบเนี่ยก็เยอะจริงๆนะครับ มันไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับคนท้องกับเด็กเนี่ยอ่อนๆเนี่ยเขาจะชอบมาเอาหรือว่ามากินนะครับ มันเคยมีนะครับแม่ยายของผมเนี่ยก็เคยเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือว่า น้องชายของเขาน้องชายหรือพี่ชายนี่แหละนะครับ พอเกิดออกมานะครับก็ไม่ได้ ใส่เข็มกงเข็มกัดอะไรหรอกนะครับก็จะมียายคนหนึ่งนะครับในหมู่บ้านนั้นก็จะชอบเวียนมาดู นะครับ บางครั้งเนี่ย เวียนมาดูเสร็จปุ๊บเนี่ยพอคลอดออกมาก็ตายโดยไม่ทราบสาเหตุนะบางครั้งบางทีก็ตายทั้งแม่ทั้งลูกก็มี นะครับ ตายทั้งแม่ทั้งลูกเลยโดยไม่ทราบสาเหตุจะเนื่องด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าคนในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับพศนั้นคือเขาทำคลอดกันเอง นะครับหมอตำแยยังไม่มีโรงพยาบาลด้วยซ้ำไปนะครับเขาก็จะต้อง ระวังในเรื่องพวกนี้นะครับ โดยการใช้เข็มหรือว่าของแหลมคมเนี่ยไปกัดตัวเองนะครับเสื้อผ้าเนี่ยแล้วก็มีด นะครับเอาไปวางไว้ใกล้ๆตัวเวลาที่ ไปอาบน้ำหรือทำภารกิจส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นจริงในสมัยก่อนนะครับสมัยนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่เชื่อเนี่ยนะก็ว่าไม่ใช่เลยนะครับผมสังเกตเห็นนะสมัยนี้เนี่ยเห็นหลายคนเลยนะครับที่เป็นคนอุ้มท้องเนี่ยจะเอาเข็มกัดไปกัดแสดงว่าเขาก็จะต้องมีความเชื่อมีเค้าโครงมาจาก อดีต จบจนถึงปัจจุบันจริงไหมครับถ้าไม่งั้นนะครับ เขาจะเอามาใส่ไว้ทำไมมันต้องมีที่มาที่ไปนะครับเพราะว่าเค้าโครงในการสอนหรือว่า จากบรรพบุรุษเนี่ยที่เขาได้พูดมาเนี่ยอย่างที่ผมได้พูดให้ท่านผู้ฟังได้ฟังเนี่ยนะครับ ก็แสดงว่ามันมีอยู่จริงนะครับแต่เขาจะ รู้ลึกอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าผมก็ไม่แน่ใจอันนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งหรือค่อยไปสอบถามเขาแล้วกันนะครับคนที่เขาอุ้มท้องอยู่แต่ว่าตามตำราที่จดเอาไว้รวมถึงแฟนผมที่ได้พูดเอาไว้เนี่ยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ มันเคยเกิดขึ้นนะครับในขนาดว่าเป็นปีพศใหม่ๆเนี่ยนะครับชายของผมคนหนึ่งนะครับ ตลอดระยะเวลาที่แม่ผมอุ้มท้องน้องผมเนี่ยนะครับเขาก็ใส่เข็มกลัด เหมือนคนทั่วไปเลย ทำเหมือนกับเนี่ย ที่ผมพูดมาเลยนะครับ ทีนี้พอถึงเวลาคลอดนะครับ พอถึงเวลาคลอดมันมีอยู่ดึกในคืนคืนหนึ่งนะครับแม่ผม เขาเรียกว่าอยู่ไฟใช่ไหมคนสมัยก่อนเขาจะอยู่ไฟนะครับสมัยนี้ไม่ได้อยู่ไฟแล้วก็คือว่าฉีดยา เสร็จปุ๊บก็ออกจากโรงพยาบาลคลอดเสร็จปุ๊บก็ออกจากโรงพยาบาลนะครับก็ไปพักฟื้นอยู่ที่บ้านอาจจะพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่วันสองวันประมาณนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไปพักฟื้นอยู่ที่บ้านถ้าส่วนใหญ่ในสมัยนี้นะครับคือเป็นคนเมืองนะครับก็จะประมาณนี้แต่ว่าตามบ้านนอกนี่ก็จะมีอยู่ใช่ไหมครับ ผมคิดว่าผู้ติดตามของผมเนี่ยนะครับอาจจะเคยเห็นนะครับคนที่อยู่ไฟเนี่ยอยู่ยังไงนะครับเขาจะต้องอยู่15วันหรืออยู่กี่วันก็แล้วแต่ในจังหวะนั้นแหละครับที่น้องผมนอนอยู่ที่หนึ่งแม่ผมก็ไปอยู่ติดกับไฟนะใกล้ๆไฟนะครับเพราะว่าจะต้องทำการรักษานะครับในแบบของผู้หญิงนะครับเขาเรียกอะไรให้มดลูกมันเข้าอู่ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ มันมีอยู่คืนคืนหนึ่งนะครับแม่ผมเห็นนะครับ ไม่รู้ใครนะครับ คงจะต้องเป็นผีนั่นแหละนะครับเดินมาเวียนอยู่นะครับแล้วก็มาแลบลิ้นนะครับแลบลิ้นเหมือนเลียลิ้นเลียปากอ่ะเหมือนอยากจะกินน้องผมนะครับแม่ผมก็ตะเกียกตะกายตัวเองนะครับในคืนนั้นนะก็ หลับกันหมดทุกคนเลยนะครับไม่มีใครอยู่นะครับมีอยู่แต่ว่านอนหลับกันมันดึกมากแล้วพอดีแม่ผมได้ยินเสียงคนเดินรอบ บ้านนะครับแล้วก็มันก็จะเป็นไม้ระแนงตีตีตีเป็นช่องเป็นช่องแบบนี้ไว้นะครับด้วยความที่แม่ของผมนั้นเป็นห่วงน้องนะครับแกก็ลุกขึ้นมาอุ้มเอาน้องนะครับอุ้มเอาน้องแกก็ได้เห็นตาต่อตาฟันต่อฟันแกก็ยังได้ด่าเลยนะครับว่ามึงไม่ต้องมาเอาลูกกูไปกูไม่ยอมให้มึงหรอกนะครับและแม่ผมก็ด่ามันสาปแช่งมันจนมันเดินขึ้นไปหายขึ้นไปทางบนเขานะครับน้องผมไปคลอดอยู่ที่เมืองกาญนะครับ จะว่าเรื่องนี้ไม่มีอยู่จริงในสมัยใหม่นี่ก็ไม่ใช่เลยนะครับ จะประมาทไม่ได้เลยเพราะว่าคนท้องกับ เด็กอ่อนมันไม่รู้เป็นอะไรกับ ภูตผีปีศาจนะครับอันตรายมากแล้วก็คนโบราณเนี่ยก็เคยสูญเสียกับเรื่องพวกนี้ไปเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ท่านผู้ชมในสมัยใหม่ที่เข้ามาฟังผมเนี่ยนะครับท่านจะมีความเชื่ออย่างไรนะครับ ผมไม่ว่านะครับอันนี้ผมมาพูดถึงตามตำราที่คนโบราณได้กล่าวเอาไว้แล้วก็รวมถึงแฟนเก่าของผมที่ สื่อสารกับโลกวิญญาณได้เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ผมก็มาพูดให้ ท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันตั้งแต่เรื่ององค์พระเทพพระศิวะรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆเนี่ยว่าท่านจะดูแลสารทุกข์สุขดิบหรือว่าจะรับรู้ได้ยังไงว่าคนมาขอพรไม่รู้กี่บางต่อกี่บางนะครับก็อย่างที่ผมได้พูดไปรวมถึงคลิป ที่ผมพูดถึงเกี่ยวกับคนท้องนะครับ ที่เอาเข็มกัดเนี่ย มากัดใส่ท้องใส่เสื้อผ้าเนี่ยนะครับเพื่ออะไรก็เพื่อป้องกันภูตผีปีศาจนะครับหรือว่าป้องกันผีต่างๆรวมถึงผีปอบเนี่ยที่จะมากินเด็กหรือว่ากินแม่ลูกอ่อนเนี่ยบางคนก็ตายโดยไม่รู้สาเหตุก็มีนะครับมันมีเรื่องเล่ามีเค้าโครงพวกนี้มาตลอดนะครับคือมีผลกระทบ ต่อ คนท้อง ภาษาอีสานก็เรียกว่าแม่มารนะครับแต่ว่าจำไว้อยู่อย่างนะผมขอเน้นย้ำไปนะครับก็คือว่าใครที่เจ้าชู้นะครับ ชอบทิ้งเมียไปนะครับในตอนที่เมียนะอุ้มท้องลำบากโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่นะครับแล้วก็หนีไปมีชู้หรือว่าไปเล่นชู้เนี่ยนะ ถ้าปากของภรรยาคนที่อุ้มท้องเขาได้เอ่ยปากด่าสาปแช่งขึ้นมานะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะชิบหายนะครับชิบหายกันซะเยอะเลยนะครับเพราะว่าปากคนท้องเนี่ยนะครับมันจะศักดิ์สิทธิ์นะครับรวมถึงการสาปแช่งภูตผีวิญญาณด้วยเหมือนกันนะครับมันจะศักดิ์สิทธิ์และมันก็จะเร็วมากนะครับอย่าทำเป็นเล่นไปอันนี้ก็ถือว่ามาเป็นการพูดคุยบอกเล่าต่อๆกันจากบรรพบุรุษจวบจนถึง ปัจจุบันของเรานะครับก็ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับตกหล่นขาดหายยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะครับไว้ติดตามคลิปต่อไป ขอบคุณมากสวัสดีครับ